ปายฉัตรนภากับปุ๊กปิ๊ก บทปุ๊กปิ๊กของเธอไม่ธรรมดาแน่แน่ นะฮะ และตามมาด้วย มีปัญหากับใครเรียกเขานะครับเต๋าสมชาย บทของ ผาดเพลิงพยองนะครับตามมาด้วยครับตาต้าไทยบ้า
ขยัน ขยันเดินมาหาซะด้วยนะ
น
เขาจัดให้เขาไม่อยากนั่งเลยนะขยันเดินมาหา
คือ
ผมอยากเติบโตไปพร้อมกับเงินตัวเอง อันนี้คือสิ่งแรกในชีวิต และหลังจากนั้นพอมันได้ทำหลายๆเรื่อง ก็เลยอยากเปลี่ยนแนวพัฒนาตัวเอง
อืม
วันนี้ความสามารถผมก็ยังไม่ถึง แต่อยากเปลี่ยนแนวเฉยๆ
<laughs>
ผมพูดเหรอ ไม่ตัว ปะฉะดะครับก็เป็นชื่อย่อที่มาจากการปะทะพบเจอซึ่งหน้าหรือว่าการต่อสู้ซึ่งหน้านั่นเองครับก็จะมาจากผู้กำกับที่ชื่อว่าพี่อรุณเป็นคนตั้งชื่อครับส่วน story ของเรื่องก็จะมีการปะทะคู่ต่อสู้ด้วยอารมณ์แล้วก็ความสามารถในการบู๊แล้วก็บวกกับความเป็น comedy action ไปด้วยครับ
เป็นในฐานะผู้จัดเป็นไงบ้างในการทำงาน
จริงๆผมตื่นเต้นทุกเรื่องครับไม่ใช่แค่เรื่องของปะฉะดะเพราะว่าในในทุกเรื่องเนี่ยต้องยอมรับว่าการบ้านของผู้จัดมันจะยากกว่าการแสดงมากๆคือหนึ่งการที่ผมแสดงถ้าผมไม่เป็นหรือไม่เก่งผมต้องถามผู้กำกับได้แล้วก็สามารถถามพี่ที่อยู่ในกองได้แต่ในฐานะของผู้จัดในวันที่เราไปดูทุกคนเราต้องแยกส่วนสองส่วนก็คือส่วนที่แสดงและก็ส่วนที่บริหารจัดการผู้คนจัดการทีมงานจัดการงบประมาณต่างๆต้องแยกส่วนอยู่กับตัวเองแล้วก็ต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าการทำหนังการทำหนังในในงบแบบนี้เราทำแล้วมันถ้ามันไม่สุดอ่ะเราจะปล่อยมันผ่านเลยตามเลยหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องแรกในชีวิตที่ผมแบบก่อนหนังจะฉายด้วยซ้ำผมนอนคิดว่าอยากได้อะไรผมรีบไปถ่ายเพิ่มเลย คือแบบคือตั้งใจมากกับหนังเรื่องนี้ครับแล้วก็ถามว่าคาดหวังมากมายขนาดไหนยังไม่ได้ให้คะแนนความคาดหวังแต่ให้คะแนนความตั้งใจของตัวเอง
เกินเกินงบไปเยอะไหมคะ
ก็ไม่เยอะครับ
แต่แต่เกิน
มัน ไม่แต่แกก็เกินก็เกิน
เออแต่ว่าเห็นเหมือนมีโพสต์ใน Facebook ว่าแบบเออไม่ได้ดูถูกคนดูนะภาษาไทยอะไรแบบนี้มีใครมาพูดอะไรกับเราไหม
อ๋อจริงๆไม่มีใครดูถูกอะไรครับแต่เพียงแต่ว่าเราอยากจะนำเสนอก่อนที่หนังจะฉายให้ฟังก่อนจะได้เป็นการอธิบายตอนที่เขาด่ากลับมาเราก็จะสบายใจของเราด้วยว่าจริงๆคือเราทำใจสบายๆก่อนหนังเข้าโรงวันจริง แล้วก็เลยก็เลย
เออเออทำไมอ่ะ
ก็เลยแล้วก็เลยโพสต์ไปก่อนว่าเรารู้แล้วว่ามีกลุ่มที่จะด่ามีกลุ่มที่รักแล้วก็มีกลุ่มที่ support แล้วก็มีกลุ่มที่อยากชมจริงๆแต่ผมอธิบายผมไม่ได้ว่ากลัวโดนด่าแต่อธิบายให้ฟังก่อนว่านำเสนอแบบนี้เพราะอะไรอย่างหนึ่งถ้าเราบอกว่าเราเป็นผู้จัดที่อยากทำหนังเพราะตัวเองมันจะเป็นการเห็นแก่ตัวเกินไปมันจะไม่ใช่การพัฒนาเรื่องของหนังอย่างเดียวเพราะฉะนั้นก็เลยอยากบอกว่าผมอยากทำเพราะอะไรเหตุผลรูปแบบไหนแล้วก็บอกแฟนไปให้เข้าใจก่อนที่หนัง
ไม่แต่พี่มันตั้งเลยไม่ไม่บันทึกอะไรหรอกมันตั้งเฉย
เลือกเองด้วยกับผู้กำกับเลย
อ่า mock up
พี่ก้องพี่พี่ก้องตอนนั้นเขาไม่ได้พิการ ตอนนั้นเขาไม่ได้พิการเขาเพิ่งไป
เพิ่งไปผ่าเข่าเมื่อเที่ยงครับ
ไปผ่าเข่ามาคือพี่ก้องเป็นคนที่ผมเคยพูดกับสื่อหลายสื่อมากก่อนที่จะมาถึงวันจริงที่เป็นกาล่าผมบอกว่าหนังผมถ้าผมชอบโจกิงฉือพี่พี่ก้องคืออูหมูตะที่ผมไม่สามารถขาดไปได้
ฮะ โอ้อุโมงค์ตะอุโมงค์ตะ
ตาตา
เบ้ามาลำซ้ำซอยบ่ได้จับใจความอย่างได้ดอก
ไอ้ที่กูพูดความจริงมันดีแต่มึงไม่เคยเข้าใจกูเฉยๆแล้วมันก็บอกว่ากูพูดไม่รู้เรื่อง
อ่า อ่ะเมื่อกี้เหมือนไปก้มกราบพี่เต๋า
พี่เต๋าสมชายเหรอครับคือตอนนั้นแกกำลังหางบไปวิ่งที่ต่างประเทศ แล้วแกบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้พี่อยากเล่นหนังว่าพี่อยากหางบไปวิ่ง
พี่ขอสองพันได้ไหม พี่จะไปเติมแก๊ส
คุณเล่น คือต้องยอมรับว่าถ้ามองเห็นสายตาผู้คนที่แบบเหยื่อและกลัวแล้วก็บุคคลที่มีความสามารถในการแสดงที่มากประสบการณ์เป็นใครไม่ได้ในบทนี้ก็เลยพี่เต๋า
ขอบคุณครับ
พี่พี่รุนกับพี่เต๋าบอกว่าพี่เขาจะเล่นหนังให้เราไหมคือผมมาสนิทกับพี่เต๋านะแต่ผมก็แยกแยะระหว่างพี่น้องกับการแสดงหรือว่างานของเราเราก็เลยให้คุณป้าไปถามก่อนแล้วผมก็ทักหาพี่เต๋าเพราะเราไปเตะบอลด้วยกันอยู่แล้ว
ครับ
แล้วแกเดินมาหาผมเองว่าเบิ้ลหนังเบิ้ลเหรอจับไปเจอกันน้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จีบไม่ยากพี่เขาใจง่ายมาก
เออ แล้วบนเวทีเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อะไรนะ
บนเวทีเกิดอะไรขึ้น
อ๋อเป็นสายนั้นอยู่แล้วครับสายนักเลงแต่เขาไม่ทำอะไร แค่พูดเฉยๆแต่เขาลืมไปแล้วว่าเขาคือแบบยังยังมีบางอย่างที่แบบเหมือนคิดว่าฮอร์โมนยังเป็นวัยรุ่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
พี่ไม่ได้ลืมนะ พี่เป็นคนจำนะ
อ่ะนุกไปนุกไป
นึกไป
ลูกปลายลูก
ผมเหรอ อย่างน้องนุกน้องปายจริงๆอยากจะบอกว่า ผมอยากจะพูดในเชิงที่ไม่ได้โลกสวยอีกรอบหนึ่งนะขออนุญาตเพราะว่ามันก็มีกลุ่มที่บอกว่านุกปายเป็นนักแสดงเหรอเอามาทำไมมันมีคนถามผมผมว่าผมก็เคยโดนแบบนี้ ผมบอกว่านุกมีคนที่รักเยอะมากมีคนที่รักเยอะมากและมีคนที่อยากเห็นนุกผ่านการแสดงที่เติบโตขึ้นเยอะมากตอนที่เลือกนุกผมไม่ได้คิดเรื่องอะไรเลยผมไม่ได้มองเรื่องฐานแฟนคลับด้วยว่าเฮ้ยอยากใจนุกปายมาเพราะรอบกาล่าจะได้มีคนเยอะๆไม่ได้คิดตรงนั้น ผมเคยเห็นนุกแสดงแล้วไม่ว่าจะเป็นช่วงสตรีมมิ่งหรือว่าช่วงที่เขาไปแสดงหนังในกลุ่มบ้านของเขาผมว่าเด็กทุกคนแม้กระทั่งตัวผมเองหรือแม้กระทั่งพี่เต๋าสมชายทุกคนผ่านการครั้งแรกมาตลอดจากการร้องเพลงจนมาผันตัวเป็นนักแสดงเพราะฉะนั้นผมบอกว่านุกกับปายเป็นอีกหนึ่งคนที่ผมอยากจะได้มาอยู่ด้วยในการเริ่มต้นหนังแอคชั่นดีๆ comedy แบบนี้เลือกด้วยตัวเอง โอ้ไอ้นี่ตอนนั้น พี่ตอนนั้นหนังสัปเหร่อยังไม่ออกไปถ่ายละครด้วยกันนั่งนั่งคุยกันแบบไม่ไม่ไม่ถึงยี่สิบนาทีไปเล่นหนังกูหน่อยดิแบบแล้วคิดชื่อยังไม่ได้ด้วยตอนนั้น ท้ายมาเป็นตัวหลักตัวหลัก คิวไม่ได้เราก็หาตัวมาถ่ายกันแต่ก็หาหลักเอา
ได้เลยน้องได้เลย
ดีใจครับผมรู้ว่าถ้าวันนั้นสัปเหร่อปล่อยไปก่อนผมจะดิวมันมันไม่เล่นหรอก มันรู้มันรู้ใจมึงอยู่แล้ว รู้ใจมึงอยู่แล้ว
เหนื่อยมากเลยครับ เพราะว่า แต่จริงๆมันเหมือนตลกโปกฮานะครับเราเราผมผมมองข้ามช็อตว่า พี่ๆน้องๆในวงการเราต่างหน้าที่อย่างเรายังร้องเพลงได้อะแต่ว่าอาชีพของคนทำหนังเนี่ยยิ่งช่วงโควิดก็คือไม่ได้ทำเลย
ครับ
พอไม่ได้ทำเลยทีเนี้ยมันจะไปทำอาชีพอย่างอื่นก็ไม่ได้คนเรามันถนัดเฉพาะอันนะครับบางคนบอกว่าทำไมไม่ ทำไมไม่ไปทำค้าขายทำไมไม่ไปทำนู่นนี่มนุษย์ไม่ได้เก่งทุกอย่างนะ ทีนี้พอพอเขามีโอกาสก็เลยอยากอยากมาร่วมจริงๆคืออยากมาร่วมทำงานเพื่อให้ทุกคนได้มีงานทำกันแต่พอมาทำจริงๆแล้วก็ ก็สนุกเหมือนเดิมแหละครับ หน้าหน้าสื่ออาจจะดูกวนๆกันหน่อยแต่แต่หลังบ้านก็ก็เห็นอกเห็นใจกันทุกอาชีพ
ครับ เป็นไงมั่งเรื่องนี้อ่าก็เป็นเป็น action comedy ครับ ก็จะเหนื่อยเรื่องเรื่องเรื่องของความเป็น action ครับ เอ่อ ก็ทำเต็มที่ ให้ ผลงานออกมาดีไม่ได้ตื่น
ตื่นเต้นอะไรเนี่ย ปากสั่นเหมือนว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ขอบคุณขอบคุณ ก้องห้วยไร่ขอบคุณพี่เต๋า
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณพี่เต๋ามากเพราะพี่เต๋าก็คือก็ไม่ใช่ว่าโทรชวนแล้วจะรับเลยนะพี่เต๋าเป็นคนละเอียดมากพี่เต๋าขออ่านเรื่องก่อน
ครับ
อ่านเรื่องเสร็จพี่เต๋าถึงจะให้คำ
แต่ ตอนนี้ก็ยังอ่านไม่รู้เรื่องอยู่เลยนะ พยายามอ่านมาสี่ห้ารอบแล้ว เนาะโอเคโอเค
ขอบคุณพี่เต๋าส่วนก้องห้วยไร่ก็ไม่ต้องพูดถึงการมองตารู้ใจทำหนังมาทุกเรื่องก็จะมีเขา
ใช่ต้องมีต้องมีต้องมี
ต้องมีเขา
มันเหมือนให้ให้สัญญาใจกันตั้งแต่ตั้งแต่ละครช่องสามอะครับนานมากเรื่องนางฟ้าอสูร
ใช่ นางฟ้าศูนย์เรื่องเรื่อง
ซึ่งตอนนั้นนั้นพี่พี่อรุณให้ให้โอกาสเราเราก็คิดว่าเออวันหนึ่ง ที่ที่เขาต้องทำหนังอะเราก็เราพอจะมี อ่าความสามารถในด้านนี้บ้างก็มาช่วยเหลือกันนะครับเปลี่ยนกัน support กันนะครับ
ครับส่วนนุกก็ยินดีที่ ที่น้องได้น้องมาร่วมงานในครั้งนี้ครั้งแรกครับเพราะว่าน้องก็เคยดูผลงานของของของเราพอได้คุยพูดคุยกันมันก็จะง่ายขึ้นเพราะน้องก็มีความตั้งใจแล้วก็อยากเล่นอยู่แล้วแล้วก็ ทำการบ้านกับงานได้ดี ส่วนปลายๆจริงๆผมต้องการมาเซอร์ไพรส์ทุกคนให้ทุกคนรู้วันที่วันหนังฉายครับแต่มันปิดไม่อยู่ มันปิดไม่อยู่มันก็เลย
ก็พี่ลงคนแรกเลยจะปิดยังไงอ่ะ
ไม่ได้เขาจอด
เมาเบียร์แล้วก็ลงคนแรกบ้าเปล่า
เออแล้วพี่เมาเมาพี่ก็ลงไม่บอกใคร
ตั้งแต่หัวร้านในช่วงนั้นบอกว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หัวร้านแล้ว
แล้วจะหลุดไปได้ไงวะโอ้โหมันก็มาจากพี่อะแหละ
ดู ดูดูได้เลย
เมายาพารา
ก็น้องไอ้ไปก็เอามาให้เขาแสดงความสามารถในในในส่วนที่เราตั้งไว้ว่าเขาต้องทำได้แล้วเขาก็ทำได้ครับเขามีความความพยายามมากวันนั้นตั้งใจตั้งใจมากก็ขอบคุณปลายปลายครับ
ไปต้องทำอะไร ทำอะไรคะที่เขาบอกว่าเราทำได้
ก็คือฉากแรกที่ที่ที่ได้บทมาก็คือเป็นฉากบู๊เลย แล้วก็ไปเรียน acting อยู่ข้างหน้ากล้องเลยก็เป็นฉากที่ท้าทายมาก
ยากไหมคะ
ยาก
ติดใจงานแสดงไหมคะปายติดใจงานแสดงไหม
ติดใจครับแต่ชอบชอบการแสดงชอบฉาก acting มาก
อ่ะ นุกบ้างดีกว่า เราก็ถือว่ามี ดีกรีแบบว่านักแสดงนำชายยอดเยี่ยมติดมือมาอยู่แล้วนะ
ยังไม่กล้าใช้คำว่าดีกรีก็ก็ เคยผ่านประสบการณ์ขั้นแรกมา ก็ดีใจครับดีใจมากๆที่พี่ให้โอกาส ให้ ให้ทั้งโอกาสทั้งกำลังใจใน
น้องไม่เอาโทรศัพท์มาถ่ายกล้อง
ตลอดเรื่องจริงๆด้วย เราก็ได้ร่วมเล่นกับต้าด้วยเล่นด้วย
เอาโทรศัพท์มาถ่ายกล้อง
ก็ ยินดีและดีใจ
อ่ะเราบ้าง
ครับ
เออ จริงๆเขาจะไม่ได้ให้บทนำนะ แต่ว่าพอเราได้แปดร้อยล้านเขาเปลี่ยนบทเลยให้เราเป็นคน
เขาจริงใจ
เออเดินเรื่องเลย
จริงใจมาก
ตอนแรกจะให้มันเป็น guest เหมือนไปๆแหละ
ครับเขาเป็น ครับพี่เบิ้ลเป็นคนดีมากครับ
ครับ
พี่เบิ้ลพี่เบิ้ลมากความสามารถครับ แล้วก็แววแววตาของเขาจริงใจ ให้โอกาสตลอดครับ
เอาแล้วค่าตัวเหรอ
วงการบันเทิง
ค่าตัวก็
ให้เท่าไหร่ค่าตัวให้เท่าไหร่
ค่าตัวก็ได้สี่แสนกว่าครับ
ฮะ ว่าไงนะ
นั่นแหละสิครับ
มึงว่าไงนะ
ผมก็ตกใจครับ
คุณได้เท่าไหร่นะ
ที่มันบอกว่าสี่แสนใส่หูผมผมก็ตกใจ
เอาเอาเอาข่าวก่อนพี่
เอาข่าวก่อนเอาข่าวก่อนครับก็แตกต่างครับ เพราะว่าสัปเหร่อจะเป็นหนังชีวิตมากกว่า แล้วเรื่องนี้จะเป็นแอคชั่น
แต่แต่หนังนี่เป็นหนังชีอะไร
หนังชีเปลือย
ต้องมาเวนี้ใช่ไหมไอ้เต้าไอ้เต้า
ใจเย็นกูกูเจ็บอยู่อดเอาจังหยอกจังหยอกดอก
ครับผมสนุกมากครับ อยากฝากให้ทุกๆคนมาให้กำลังใจพี่ๆน้องๆเราเยอะๆครับวงการภาพยนตร์ไทยเราก็อย่างที่พี่ก้องพูดไปว่า คือหลังจากที่เราเจอวิกฤตกันมาแล้วมันซบเซากันมาโดยตลอด
นักข่าวคนนี้ชอบดาราคนนี้
คืออย่างอย่างที่วงการภาพยนตร์ไทยมันซบเซาไปนานแล้วครับ ก็เลยอยากให้ทุกๆท่านนั้น ไม่ไม่ผมจะว่าไงอย่าไปคาดหวังดีกว่าครับ ถ้ามาดูอ่ะอยากให้แบบมาให้กำลังใจกันมากกว่าอย่าไปคาดหวังครับ
ตบเลย
บักฮาเอ้ยเนาะกูก็เจ้ากำลังชวนคนมาฮอดเขาเจ้าอยาก
คาดหวังเลย
หวังกี่ร้อยล้านดีนะครับ ทุกการลงทุนเราก็ต้องการผลพลอยได้ที่เหมาะสมกับเราอยู่แล้วครับแต่ถามว่าถ้าการลงทุนครั้งนี้เราทำเพื่อประเทศอะไรที่อะไรของประเทศ แต่ถ้าการลงทุนครั้งนี้มันได้ความสุขของผู้ชมแล้วก็ทีมงานด้วยขออนุญาตต่อเนื่องจากพี่ก้องด้วยนะครับเพราะว่าเพิ่นทำหนังมาสามเรื่องสามเรื่องที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่เราถนัดมาตลอดก็เป็นหนังอีสานซึ่งก็จะมีงบประมาณส่วนหนึ่งแต่มันก็จะถ่ายง่ายเพราะว่ามันใช้พื้นที่ของที่การของเรา แต่เรื่องนี้เราก็มีโอกาสได้ลงทุนเยอะมากขึ้น แล้วก็เปลี่ยนแปลงทั้งบทบาทการแสดงแล้วก็ character ต่างๆรวมถึงความเหนื่อยล้าของทีมงานที่หาคิวนักแสดงกว่าจะตรงกันกว่าจะเออจริง ๆ อันนี้ยากมาก มันก็เลยเป็นการเลื่อนถ่ายซ้ำถ่ายซ้ำถ่ายซ้ำเหมือนวันหนึ่งเราอาจจะได้ซีนที่ไม่ได้เยอะแต่สะสมได้หลายวันจนรวมเป็นหนังหนึ่งเรื่องคาดหวังไหมในให้ได้หลักร้อยล้านยังไม่ได้คาดหวังแต่ว่าอยากให้ตั้งใจแล้วก็อยากให้คนดูให้คำตอบถ้าวันนั้นคนมาดูแล้วไม่ได้ชื่นชอบแล้วบอกต่อรู้สึกว่าหนังมันไม่สามารถไปถึง M ได้เราก็ต้องยอม ต้องยอมรับและกลับไปพัฒนาตัวเองแต่ถ้ามันไปถึงจุดนั้นได้แล้วก็มีความยินดีที่จะนำเงินตรงนี้มาสร้างต่อแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนทำบุญมากขึ้น อันนี้อาจจะเป็นความลับครับ เป็นความลับ
เยอะมาก
ผมรับตัวใจกูดำหน่อย คนหูตำแหน่งคนมากเสื่องไว้ในถุงเจ้าของ
คาดหวังไหมคาดหวังไหม
คาดหวังว่าสิ
ผมฝากปะฉะดะด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณที่ที่นักแสดงทุกคนแล้วก็ขอบคุณนะครับทางเอิร์ธเองก็มีโอกาสได้แถลงทุกครั้งก็ยังพูดคำเดิมว่ามีความตั้งใจแล้วก็ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งอะไรเลย แต่ว่าเป็นคนที่ยอมรับจริงว่าผมจะเหมือนวุ้นในวงการบันเทิงหนังมากผมยอมรับฟังแล้วก็ยอมรับคำติชมต่างๆแม้กระทั่งโซเชียลมีเดียต่างๆหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในวงการหนังมาก่อนเราก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแล้วก็ฝากหนังปะฉะดะที่จะเข้าโรงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ด้วยครับฝากด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเกิดเลยนะคะ